ก็สวัสดีครับ วันนี้ พบกับช่างมนนะครับ กับลูกสาวเนาะ วันนี้เราก็มาส่งเครื่องนะครับ ที่จังหวัดลพบุรีนะครับลพบุรีนะครับผมวันนี้เราก็มากับรถคู่ใจนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเรามาส่งเครื่องอะไรนะครับ แล้วก็ มาส่งที่ไหนกันนะครับผม นะฮะ วันนี้เราก็อยู่ที่ลพบุรีนะครับ อยู่ที่คลังกระสุนนะครับ ที่นี่ก็คือ โรงงานผลิตกระสุนปืนใหญ่นะครับ ของลพบุรีนะครับผม วันนี้เราก็มาส่งเครื่องนะครับ ให้กับ นะฮะคุณไพวันนะฮะวงพุทธนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่า นะฮะ ของพี่ไพวันเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะครับผม นี่นะครับ จุดกำเนิดนะครับ จุดกำเนิดของการว่าเฮ้เราต้องมีเครื่องเพิ่มนะ ครับพอดีพี่แกทำนะครับ เกี่ยวกับงานสามมิติอยู่นะฮะ นี่ก็เป็นเครื่องนะฮะที่แกซื้อมานะฮะ ก็จะเป็นเครื่องย่อมๆเลยนะครับนี่ <coughs> นี่นะครับ ชิ้นงาน demo ชิ้นงานทดสอบการยิงนี่ สามมิติอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า เครื่องของเราคือเครื่องอะไร แต่แน่นี่นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันข้างใน นี่กำลังสอนกันอยู่เลยครับผม โดยทีมงานไทยเลเซอร์นะฮะช่างแจ็ค นี่นะฮะเครื่องที่เรามาส่งคือเครื่อง ขนาด 60 x 40 เซนนะครับกำลัง 50 วัตต์นะครับผม เป็นเซตนะฮะเซตตัวนี้ 58,000 บาทนะครับ เซตเริ่มต้นของ 60 วัตต์เนาะ เราไปดูอะไรข้างในกัน นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น power supply 60 วัตต์นะครับ ระบบที่ใช้เป็น Lura RDC 6445S นะครับ หลอดที่ใช้เป็น CLV หลอด 50 วัตต์ เครื่องค่อนข้างสวยเลยนะครับ ยอมรับว่าเครื่องสวยจริงๆนะฮะ ที่เลือกใช้คือเป็นแกนลีเนียร์ขนาด 12 มิลนะครับ แกน X แกน Y ทั้ง 3 รางเลยนะครับ เป็นกระจกขนาด 12 มิลนะครับ กระจกโฟกัสเลนส์ 12 มิล นะฮะกระจก mirror ขนาด 20 มิลโอเค ตอนนี้ก็กำลังเริ่มเรียนกันอยู่นะฮะสักพักหนึ่งแล้ว
ลองเขียนดูครับลองเขียน
นี่นะฮะเราแถมโรตารี่ให้ด้วยนะฮะแต่ว่ามีจำนวนจำกัดนะโรตารี่ นะฮะสำหรับใครที่อยากได้ก็รีบๆจองเข้ามานะครับ จริงๆจะแถมสัก10ตัวแค่นั้นแหละครับ ตอนนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้ว นี่ก็กำลังเริ่มเรียน <coughs> จริงๆทำเป็นอยู่แล้วนะฮะทำ CNC ทำอะไรเป็นอยู่แล้วนะฮะต่อยอดด้วยเลเซอร์ นี่เรามาดูผลงาน อันนี้ยังไม่ได้ขัด นี่งานยังไม่ได้ขัดนะ งานดิบขัดเสร็จปั๊บก็สวยงาม เดี๋ยวเราไปดูผลิตภัณฑ์ที่
ยิงตรงไหน
ทำมาแล้วนะฮะลงแลกเกอร์ลงอะไรมาแล้ว
นี่ไม่ได้ เอา ยิง
นี่ครับ
ยิงได้ครับมันก็จะเป็นมันจะเป็นคล้ายๆกับ
รวย นี่พุทธชินราช สวยงาม นี่ตัวใหญ่ โอ้อันนี้ใช้เวลานานไหมครับเนี่ย อันนี้8 ชั่วโมงไหม โอ้ ของดียังซุกซ่อนอยู่ของดีซุกซ่อนไว้ อันนี้คือเสร็จแล้ว โอ้ นี่นะฮะ โอ้สวยงามมากครับ สำหรับใครที่บูชานะฮะชอบครุฑชอบนาคที่นี่มีนะ
มีหมดครับมีหมด
สั่งมาได้นะฮะ จริงๆผมอยากให้เห็นรายละเอียดนะนี่ นะฮะแสงมันสะท้อนนะ
พื้นที่ว่างเยอะเราก็ใช้
ร้อนอ๋อ
ปรับพื้นที่ว่างแต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราอยากจะให้มันขยับเรื่อยๆใช่ไหมเราคลิกพื้นที่ว่างดู
เห็นไหมฮะ นี่ผมอยากให้เห็นรายละเอียด นะไม่เป็นไร
ทีนี้ตรงนี้ก่อนเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนค่าให้มันขยับไปที่รับที่เราต้องการได้อย่างเช่น5 มิล 5 มิลเราใส่ไม่ได้ enter
นี่ช่างแจ็คกำลังเริ่มสอนอยู่
ลองคลิก
อันนี้เราจะให้ดูความละเอียดนะฮะ งานนะ บัตโถ งามสบายเนาะ ที่นี่รับ นักศึกษาไหมฮะใครที่อยากมาเรียนอ่ะ
รับอยู่ครับ
โอ้รับอยู่ใช่ไหมโอ้ คิดคอร์สนี่ไม่แพงเนาะกันเองเนาะ จำเป็นไหมว่าต้องซื้อเครื่องกับเราจำเป็นไหมฮะ อ๋อเดี๋ยวผมคนแรกนะขอสมัครเรียนก่อน <laughs> ใครเขาก็บอกว่า จะไปเรียนอยู่ว่าช่างมนเป็นแล้วไม่ใช่นะ เป็นแล้วก็เป็นอีกได้ครับ บางคนเป็นมาก็ลืมได้ครับ เราต้อง อย่าหยุดครับพัฒนาตัวเองตลอดโอ้สวยสวยตัวนี้ผมบอกเลยว่าสวย รายละเอียดนะนี่ขนาดเรายังไม่ได้ลงแลกแบบ แลกเกอร์นะยังสวยขนาด อ่ะก็อย่างว่าครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะ ทั้งเครื่องเลเซอร์เนาะ เครื่องเลเซอร์ทั้งงานCNC นะฮะ
ทำโค้งนะ
ก็ปรึกษาได้นะฮะสำหรับช่างมนเดี๋ยวจะเป็นสะพานให้
ก็ เนี่ยจะเป็นพวกมุมโค้งตามที่เราต้องการ
เดี๋ยวจะติดต่อประสานงานให้ว่าอยากได้แบบนี้เรียนยังไปเรียนที่ไหน
ค่า R เราจะใส่ตรงนี้
ติดต่อได้ยังไง
แค่ข้างเดียวมันจะวิ่งครบหมด
นะฮะทักมาหาช่างมนได้เลย
ใส่ R ออกได้
ก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนี้ จนจบ
ทุกมุม
นะฮะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องของเรา
เป็น อันนี้
สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ
ถ้า จะให้เป็นเฉพาะมุมเราต้องเอาตรง กุญแจออก
สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปเล็กๆน้อยๆของผมจนจบขอบคุณครับ
แต่อย่างนี้เราอยากจะให้เป็นสี่เหลี่ยมธรรมดา
อันนี้อัปเดตใหม่นะครับ อันนี้อัปเดตเกี่ยวกับการออกแบบ mechanic เพิ่มเติมนะครับตอนนี้เราจะสังเกตว่า นะฮะทางโรงงานได้เพิ่มความสูงนะฮะความสูงตรงขา นะฮะความสูงของขาตัวนี้ขึ้นสูงขึ้นเพื่อให้ปลายตัวนี้สูงขึ้น เหตุผลคือมันจะได้สอดตัวนี้ครับผ่านทะลุเข้าไปข้างในได้นะฮะเมื่อก่อนเนี่ยเราจะสอดผ่านได้ประมาณแค่5 มิลนะแต่ตอนนี้ฮะเนี่ย ตอนนี้ไอ้ตรงเนี้ย มันจะสอดผ่านได้จนถึง15 มิลแล้วนะครับ ความสูงตรงนี้ครับมันจะสอดผ่านได้จนถึง15 มิล แสดงว่างานที่สอดผ่านออกไปมันจะสไลด์สามารถสไลด์เข้าสไลด์ออกได้ นี่คือโมเดลล่าสุดนะ ก็จะยกขึ้น อันนี้ก็จะยกขึ้นเหมือนกันทั้งซ้ายทั้งขวา แล้วก็ ตรงที่วาง cutter ตรงวาง เพลานี้ก็จะยกขึ้น balance หมดเลย นี่นะฮะมอเตอร์ก็จะเป็นตัวนี้หมดแล้วนะครับผม ถือว่าทำได้ดีขึ้นนะ ทำได้ดีขึ้นเยอะเลย โอเค